สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พบกับพี่นุชตอนกลางวันนะ ไม่ได้เป็นตอนค่ำแล้ว เพราะว่า <laughs> มี แฟนคลับนะคะ สอบถามเข้ามาว่าพี่นุช ไม่ขายครีมบัวหิมะแล้วหรอ คำถามที่ช่วงนี้เจอบ่อยมากๆนะคะ คือพี่นุชยังขายอยู่นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ ซีรีส์ที่ทำนะคะ ก็คือเป็นการทดลองหยุดครีมบัวหิมะของพี่นุชเนี่ย ที่พี่นุชขายอยู่ ให้ลูกค้าดูว่าถ้าหยุดใช้ครีมแล้วเนี่ย ผิวหน้าจะเป็นยังไงนะ มันมีกระแสเข้ามาเยอะนะคะว่า ตอนใช้อ่ะผิวก็ดี แต่พอหยุดใช้อ่ะผิวจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นสิวจะขึ้น พี่นุชขอบอกเลยว่าณตอนนี้ซีรีส์เนี้ยพี่นุชหยุดใช้ครีมมา20 วันทั้งวันนี้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่า 19 หรือ 20 วันเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ ก็คือว่าผิวหน้าพี่นุชก็ยังคงปกตินะ ไม่มีสิวขึ้นนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่า ความใส ทุกคนจะสังเกตว่าความใสเนี่ยมันจะ drop ลงไป ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการที่เราเคยใช้พวกครีม whitening พวกครีมที่ช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสแล้วพอเราหยุดใช้มันเหมือนกับการที่เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ เราเคยสมมุติว่าเราเคยกินอาหารที่มันครบบริบูรณ์ครบ5หมู่ร่างกายเราก็จะสมบูรณ์แข็งแรงถูกไหม แต่เมื่อเรากินอาหารน้อยลง ไม่ได้กินอาหารที่ช่วย ทำให้สุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยแน่นอนมันก็ สุขภาพของเรามันก็จะ drop ผิวก็เหมือนกัน เหมือนกันที่เราเคยทาพวก whitening พวกช่วยลดเม็ดสีแล้วพอเราไม่ได้ใช้นะความใสมันก็ drop ลงนะแต่ฝ้า ก็ไม่ได้เข้มขึ้นและสิวพี่นุชก็ไม่มีนะคะไม่ได้มีสิวขึ้นนะ ก็ เกือบจะเดือนแล้วขาดอีกไม่กี่วันนะคะก็คือจะครบเดือนแล้วพี่นุชจะหยุดใช้ให้ดูนะคะ1เดือนซึ่งโดยปกติจากประสบการณ์ที่พี่นุชเคยเจอครีมมีสารมาเนี่ย ไม่ต้องใช้เวลาถึง1เดือนหรอกหยุดครีมมีสารแค่ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์อะ สิวก็ขึ้นแล้วสิวก็ผุดขึ้นแล้วแล้วก็ฝ้าก็แบบเข้มขึ้นหน้าก็ดำขึ้นแบบชัดเจนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่พี่จะบอกก็คือว่าสมมุติว่าเราใช้ครีมไปจนเราพอใจและเราอยากที่จะหยุดหรืออยากที่จะเปลี่ยนครีมเนี่ย หยุดได้เปลี่ยนครีมได้แต่พี่นุชขอให้เรามั่นใจว่าครีมตัวใหม่ที่เราไปใช้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพดีจริง แล้วก็ ไม่ใช่ว่าพอหยุดแล้วไม่ใช้อะไรเลยนั่นก็เป็นการผิดเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องบำรุงผิวทุกคนจะเห็นว่าพี่นุชหยุดใช้ครีมบัวหิมะแต่พี่นุชใช้เป็นสบู่ล้างหน้าตัวนี้นะคะแล้วก็เป็น ไฮยาบูสเตอร์เซรั่มตัวนี้นะคะ ทีนี้ อีกคำถามหนึ่งนะคะก็คือว่า เมื่อวานมีน้องคนหนึ่งที่เป็นสิวนะคะเป็นสิวแล้วก็ ส่งผิวมาให้ดูเนี่ยก็คือผิวค่อนข้างที่จะอ่อนบาง คือพี่นุชดูแล้วเนี่ยก็คือว่า น้องอะ แพ้สารเคมีผิวอ่อนบางแน่นอนจริงๆอะน้องเข้าใจว่าตัวเองอะไม่ได้ติดสารแต่ว่า ผิวอ่อนบางแพ้ง่ายน้องใช้คำว่าอย่างนี้แต่เมื่อพี่นุชดูรูปที่ส่งมาให้แล้วเนี่ยคือน้องอะผิวติดสารมันทำให้เวลาที่ ไปใช้ครีมตัวอื่นที่ไม่ใช่เจ้าครีมตัวปัญหาเนี่ย คือใช้อะไรก็แพ้อะเพราะว่าผิวมันมีสารพอหยุดปุ๊บมันก็ผิวมันก็ล้มมันก็พัง ทีนี้พี่นุชก็เลยแนะนำว่าอะถ้าผิวลักษณะแบบนี้พี่นุชแนะนำเซตนี้นะคะเซตนี้เป็นเซตโปรโมชั่นที่พี่นุชจัดให้จะอยู่ที่550 บาทจากปกติ639 บาทนะพี่นุชแนะนำให้ใช้เซตนี้ น้องก็ถามว่าอ้าวเซตนี้ทำไมไม่มีขมิ้นนะคะทำไมไม่มีขมิ้นตัวนี้ ถ้าเซตสิวที่คนที่ ผิวเป็นสิวปกติสิวฮอร์โมนผิวไม่ได้ อ่อนบางไม่ได้แพ้ง่ายพี่นุชจะแนะนำเซตนี้ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าขมิ้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะบางคนนะคะถ้าเกิดว่าผิวอ่อนบางแพ้ง่ายเวลาใช้เนี่ยอาจจะรู้สึกแสบ เพราะว่าผิวบางอยู่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวบางนะหรือผิวติดสารพี่นุชจะไม่ให้ใช้ ขมิ้น เวลาที่ทักเข้ามาเนี่ยปรึกษาปัญหาผิวพี่นุชจะแนะนำตามสภาพผิวที่ ให้ลูกค้าใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวทีนี้เซตนี้นะคะถ้าเกิดว่า อยากเพิ่มพี่นุชจะเพิ่มเป็นตัวนี้ให้ เป็นครีมกันแดดให้จะดีกว่าขมิ้นนะคะไว้รอให้ผิวเราแข็งแรงแล้วก็คือใช้ ใช้เซตเนี้ยไปสักระยะหนึ่งนะคะ ประมาณ 1-2 เดือน ผิวเราจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆแข็งแรงขึ้น ในช่วงสัปดาห์แรก 1-2 สัปดาห์แรกที่ใช้ ถ้าผิวเราติดสารอยู่นะคะ ผิวเราอ่อนบางอยู่ มันจะมีสิวที่ยุบบ้างขึ้นบ้างนะ เพราะว่า ตัว เนี่ยเซตเนี้ยเขาจะช่วยทำให้สิว หรือว่าไอสารที่มันตกค้างนะค่อยๆหลุดออกมานะคะ และสารสำคัญที่มีอยู่ใน JK Serum และสบู่กูต้าคอลลาเจนของพี่นุชเนี่ยนะคะ ก็คือตัวเจ้าตัววิตามิน B3 หรือภาษาทางการเขาเรียกว่าไนอะเซลามายนะคะไนอะเซลามายเนี่ย เขาจะมีคุณสมบัตินะที่ช่วยในเรื่องของข้อแรกเลยก็คือเป็น whitening ก็คือช่วยลดเม็ดสีนะช่วยลดเม็ดสี เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นฝ้าเป็นสิวเป็นจุดด่างดำก็ควรที่จะใช้2ตัวนี้นะ และตัว บัวหิมะเนี่ย มันก็จะช่วยปลอบประโลมผิวช่วยเสริมให้ผิวแข็งแรงพูดง่ายๆว่าทั้ง3ตัวนี้ช่วยเสริมให้ผิวเราค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะคะตัววิตามิน B3 เนี่ยยังมีคุณสมบัติที่ช่วยกระตุ้นการสร้าง คอลลาเจนและเซรามายใต้ชั้นผิว ตัวคอลลาเจนกับเซรามายใต้ชั้นผิวเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราค่อยๆแข็งแรงขึ้นเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลา ของพวกนี้มันจะไม่ได้เห็นผลเหมือน พวกครีมที่มีสารพวกนั้นเนี่ยจะเห็นผลไวเลยนะถ้าครีมที่มีสเตียรอยด์จะเห็นผลไวเลยแต่ถ้าเป็นวิตามิน B3 เนี่ย จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปผิวจะค่อยๆพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเขาไปกระตุ้นให้ผิวเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองนะมันจะต้องใช้เวลา แต่ ในอนาคต ผิวเราจะไม่มีเอฟเฟกต์ที่มันแย่ไม่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เป็นโรคต่างๆเกี่ยวกับผิวอะมะเร็งผิวหนังอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแม้กระทั่งสิวก็จะเกิดยากขึ้นเนี่ยดูอย่างพี่นุชเนี่ย น้อยมากนานนานๆเลยอะ จะมีสิวเหมือนโผล่ขึ้นมาสักเม็ดนึงอาจจะพี่นุชวันนั้นพี่นุชอาจจะพักผ่อนน้อยหรือ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีประจำเดือนมีรอบเดือนน้อยมากน้อยครั้งมากที่จะขึ้นนะ พูดง่ายๆว่าผิวค่อนข้างแข็งแรงมากแล้วก็แม้ว่าจะออกไปตากแดดตากอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าพี่นุชนะมีหลายคนเลยที่เป็น แม่ค้าที่ขายของ เขาเรียกว่าอะไรนะพวกของกินตามข้างทางอะไรอย่างเงี้ยต้องเจอทั้งความร้อนฝุ่นควัน อยู่หน้าเตาผัดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังใช้ได้เลยใช้ดีด้วยแล้วผิวก็ไม่อ่อนบาง เราใช้กันมานานเป็นปีๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุชก็เลยมั่นใจมากแล้วเมื่อวานนี้ ก็มีลูกค้าที่พูดง่ายๆว่ารีวิวอ่ะมีมาหาพี่นุชทุกวันเลยแต่ว่าตัวพี่นุชเองเนี่ยแหละไม่ค่อยมีเวลาได้ทำรีวิวเท่าไหร่นะคะแล้วก็ คือพี่นุชจะพยายามใส่ลายน้ำเพราะว่าไม่อยากให้คนที่ เขาเรียกว่าอะไร เอาครีมที่พี่นุชไม่ได้มีความมั่นใจอ่ะเอารูปหรือเอาภาพของพี่นุชไปขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่นุชไม่อยากให้ใครเจอปัญหาแบบนั้น แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ แม่ค้าเนี่ยแม่ค้าแถวเนี้ยที่ใช้ครีมพี่นุชเนี่ยเขาก็ เปิดหน้าให้พี่นุชดูเลยนะเมื่อวานเนี้ยเจอพี่นุชก็เปิดแมสให้พี่นุชดูเลยนะว่าเนี่ย ฝ้าเขาแบบ คือหน้าดีขึ้นเยอะเลยฝ้าก็จางผิวหน้าก็เรียบเนียนแต่งหน้าสวยเช้งเลยจากปกติเนี่ยเป็นทั้งสิวทั้งฝ้าเพราะเขาอยู่กับความร้อนไงอยู่กับหน้าเตาแล้วก็ อยู่กับ มลภาวะก็คือขายของริมถนนใหญ่เลยแหละ ก็คือผิวดีขึ้นเยอะแล้วเขาก็บอกว่าลูกเขาที่เป็นสิวก็ผิวดีขึ้นเยอะพี่นุชบอกเลยว่า ครีมบัวหิมะ ของพี่นุชเนี่ย ไม่ทำให้ใครผิดหวังนะ สำหรับคนที่ ผิดหวังน้อยหลายมากผิดหวังเพราะอะไรที่พี่นุชเจอคือผิวติดสารอยู่ แล้วพอไปใช้ครีมของพี่นุชเนี่ยสิวมันก็จะขึ้น สิวมันก็จะขึ้นในช่วงแรกใช่ไหมแล้วจะค่อยๆแบบยุบๆขึ้นดันออกอะไรเงี้ย ไม่อดทน เลิก หาว่าเป็นเพราะว่าครีมอะไรเงี้ยไม่เชื่อว่า ไม่เชื่อคำที่พี่นุชแนะนำซึ่งอันเนี้ยพี่นุชก็บังคับอะไรไม่ได้อันนั้นก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่เขาจะเลือกจริงๆซึ่งน้อยรายมากส่วนใหญ่ลูกค้าพี่นุชจะน่ารักใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ1เดือนนะคะเอฟเฟกต์ที่กลับมาหาพี่นุชคือ ผิวหน้าดีขึ้นหน้าดีขึ้นมากหน้าใสขึ้นมากหน้าขาวขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเขาเรียกอะไร ของแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจขึ้นอยู่กับการที่เราเลือกพี่นุชไม่อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือถามว่าเนี่ยกระปุกละ100แพงไหมในความรู้สึกของพี่นุชพี่นุชว่ามันคุ้มมากเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ได้2เดือนเลยนะคะบางคนก็ใช้ได้เดือนกว่าๆบางคนก็หมดไวก็ขึ้นอยู่กับว่าใช้เยอะใช้น้อยหรือว่ายังไงเนาะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าพี่นุชนะจากที่ซื้อกระปุก2กระปุกไปลองใช้เดี๋ยวนี้ก็คือซื้อ6กระปุก12กระปุกคือใช้กันทั้งบ้าน นะคะโอเควันนี้ พี่นุชไปแล้วนะเดี๋ยวพี่นุชจะทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัววิตามิน B3 หรือไนอะเซลามายที่พี่นุชบอกว่ามันโคตรดีถ้าเราใช้ต่อเนื่องในระยะยาวพี่นุชจะรวบรวมเอาเขาเรียกว่าอะไรคุณประโยชน์ของเขาทั้งหมดเนี่ยมาทำคลิป ต่างหากทีหลังนะคะโอเค วันนี้มาบอกว่ายังขายอยู่ปกติเหมือนเดิมทักถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะ คลิปกลางคืนนะอาจจะประมาณ2วัน3วันจะลงทีนึงเพราะว่ามันไม่มีอะไรพี่นุชก็คือแค่ล้างหน้าแล้วก็ตามด้วย ไฮยา booster เซรั่ม สำหรับคนที่ ยังไม่อยาก ลงครีมโบฮิมะเลยอยากพักหน้าก่อนพี่นุชแนะนำ2ตัวนี้นะคะเอาไปใช้พักหน้าตัวนี้ให้ผิวชุ่มชื้นตัวนี้ล้างทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีแต่ไม่แห้งตึงและยังมีส่วนผสมของวิตามิน B3 ที่ช่วยเสริมให้ผิวแข็งแรงด้วยนะ ตัวนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่ขวดละแค่99 บาท 99 บาทนะคะ3ขวด299รับฟรีไปเลยอีก1ขวดเท่ากับ299 บาทได้ฟรี1ขวดนะคะพร้อมกับพี่นุชจัดส่งให้ฟรีแฟลตด้วยนะคะสนใจทักถามเข้ามาไฮยา booster เซรั่มนะคะแต่ถ้ามีงบประมาณ พี่นุชแนะนำเลยเซตนี้สำหรับคนเป็นสิวนะคะ สำหรับคนเป็นสิวนะเซตนี้จากราคาเต็ม639 บาทเหลือแค่ 550 บาทเท่านั้นนะคะ 550 บาทเท่านั้น พร้อมส่งให้ฟรีแฟตกรณีโอนนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วจ้า พี่นุชไปทำงานก่อน สวัสดีค่ะ